กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ้าเนาะ กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอุ้ยอีกแล้วเด้อ แม่ยังก็ได้ อันให้พ่อใหญ่สมบัติเด้อล่ะ โอนไปซื้อน้ำมันมาใส่แล้ว พากันเฮ็ดโลดเด้อล่ะ เบิ่งนำน้องเอา อ้ายสิไปซื้อเสาละมื้อนี้ เฮงๆ สวัสดีตอนเช้าก่อนลูก สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูกเร็ว อันนี้ก็กระต่ายน้อยพี่น้อง ไหน ยูโร สวัสดีตอนเช้าก่อนครับ น่า กระต่ายน้อย เลี้ยงพอได้เป็นหมู่เนาะพี่น้องเนาะ กระต่ายลูกสาวดอกจ้านั่น ไหน ยูโร ฮะ เอ้ย มันคือเบิ่งคักแท้กล้าละเบิ่งแน่พุ้นน่ะ
เนี่ย
เออ เฮงมาพี้เร็ว มา มาเร็ว อีหล่า อันทำความสะอาดห้องตนเองไป เบิ่งอั่งเปาพี่น้อง อ้ายเพิ่นนั่นทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้วบาดนี้ อั่งเปาครับ สวัสดีตอนเช้าก่อน สวัสดีตอนเช้าเด้อครับเด้อ ผมมาทักทายอีกแล้วมื้อนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ่ค่อยให้บายพี่น้องโตนี้ อยากแคะ เห็นบ่ บายบ่ได้พี่น้องโตนี้ แต่ว่ายูโรนั่นบายได้อยู่ โตนี้มันนั่นบ่ค่อยให้บาย มันเลือกคนแหม ให้บายแหมจ้าพี่น้องเนี่ย พุ้น เว้ย เพิ่นคือนอนอันสำบายแท้วะ พุ้นน่ะ สวัสดีครับก่อน อั่งเปา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เบ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สวัสดีครับผม ฟัง เอาหูฟัง เอ้ย มื้อนี้ก็แดดอีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า แดดอีกคือเก่ามื้อนี้ อากาศก็ร้อนอีกเช่นเดิมจ้า เบิ่งถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน แดด เฮงครับ เฮงเฮง เฮงเฮงครับผม พวกน่ะ เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ มันคือเหลียวเบิ่งคักแท้บุ ฮัลโหล เบย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณ FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อ พี่น้องเด้อ สุขกายสุขใจ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า